กูบ่ฮู้
บ่ฮู้
กูบ่ฮู้มึงสิมาเขียนให้กูเรื่องซ้ำนี่กูบ่ฮู้อีหลี
มันก็บอกว่าเห็น
นี่ให้กูเขียนเทื่อนึง ไอ้กูเขียนอีหลีกูบ่ฮู้ว่ามึงเขียนให้กูกูว่าแต่มึงเลิกงานมามึงมากินเหล้ากับกูกับพวกมึงกูไม่ได้คิดว่าให้มึงไปกินหลายเป๊กกูบอกว่าเออถ้ามันเมื่อยกูให้มือนี่อนุญาตให้มึงกิน3 เป๊กแล้วก็เข้าบ้านมานอนกูบ่คิดว่ามึงสิดึกกูแต่แม่กูมีโทรศัพท์โทรตามมึงกูโทรถามมึงแล้วกูนั่งถามเราประตูเพราะว่ามื้ออื่นกูต้องตื่นตี 4กูต้องไปตั้งร้าน กูต้องทำมาหากินเป็นอย่างมึงเห็นกูอายคนไม่เห็นกูอายคนเห็นอย่างมึงมาหากูข้างบ้านกูอย่างกันกูมันใจทุ่มมึงแหกตาเบิ่งมึงคือบอกมาหาเหลือที่เลี้ยงกับกูไอ้หัวคำมึงอยากไปเลี้ยงกูเหลือน่ะ
เก่งว่าบ่ถือเนาะเว้ย
เนาะ
บาดเลยมองเลย
หน่อยมันเป็นผีป่า
แม่กูจะยังไงน่ะกูดีๆน่ะกูไม่ได้หูสักอย่าง
กันหน่อยไปว่าบ่ให้เขาไปนำเนาะจะ
เอาแล้วมันสิเขียนยังกูว่าบ่ต้องไปนำคือเข้าใจคำพูดของกูบอกว่าเก่งว่ามันมาหมื่นมาคำกลัวมันสิมาหอดบาทแล้วมันก็น่าเก็บของกลัวมันสิมาหมื่นมาคำกลัวมันสิมาหอดมันสิได้ไปบ่กูเลยว่าบ่ต้องไปดอกกูบอกแค่นี้แล้วกูก็สิบอกว่ากูกับบ่ได้ไปคือกันกูสิบอกต่อแต่กูมันเอามันตัดสาย
เอ้าเขาว่าอยากไปนำนั่นหน่อยว่าบ่ให้
อ่ะกูก็อยากไปมึงเข้าใจว่ากูก็อยากไป กูสิไปเฮ็ดหยังกูเหนื่อยกูไปสายมาเบิดมือแล้วกูก็เหนื่อยกูก็อยากพักผ่อน กูก็เมื่อยเป็นคือกันกูอุตส่าห์หวังดีกับมันส่ำใดกูบ่ให้มันขับรถไปน่ะ